ประสบการณ์เรื่องแรกที่คุณอิ๋มเอามาฝากเราคือผีสิงในออฟฟิศ
ใช่
อ๋อมันเป็นออฟฟิศใครคะ
อื ม
เป็นออฟฟิศเรานี่แหละค่ะ เมื่ออดีต เมื่ออดีต
อ๋
หรอโอ
เราเคย
อ
เค
ทำงานที่นี่ เราเคยทำงานที่นี่เริ่ม
อ่า
เริ่มจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาเรื่อยๆ
ครับ
อืมอืมอืมอ่ะ
ผีสิงในออฟฟิศ อะ มาลุยกันเลยดีกว่า
ค่ะ
คือตอนนั้นนะคะเป็นตอนที่เราอะเริ่ม เริ่มไปทำงานใหม่ๆ แล้วพอดีรุ่นพี่เราเนี่ยเขาอยากได้ออฟฟิศ เราก็เลยไปช่วยกันหา แต่ปรากฏว่าหาเท่าไหร่เนี่ยก็หาไม่ได้เลย เขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะเอาบ้านของคนที่บ้านนะคะ พอดีบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนอยู่เลย แล้วก็ปล่อยว่างเอาไว้ เราก็ไปช่วยดู พอไปถึงเราก็แบบ เออ บ้านมันก็รกมากเลยเนาะ แล้วมันก็มีต้นมะม่วงต้นใหญ่มาก
อืม
ประมาณสักแบบสองคนโอบได้อะไรอย่างนี้ อยู่หน้าบ้านเลยต้นเดียวเลยนะ แล้วก็มองเข้าไปเราก็รู้สึกว่า อืม บ้านหลังนี้มันอึมครึมมากเลย แต่ว่ามันเป็นบ้านชั้นเดียว เราก็คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวพอรื้ออะไรออกมันก็คงจะมีวิวทิวทัศน์ที่ดีแหละ เพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่แถววังหิน
อืม
อุ๊ย
แล้วถนนน่ะมันก็กว้างม
ก็ในเมืองเลยนะ
เออ
ากเออ ถนนมันก็กว้างมาก
อืม
มันไม่น่าจะมีอะไรเนาะ เราก็พอเดินเข้าไปก็ช่วยกันรื้อนู่นรื้อนี่แล้วก็เข้าไปดูกัน
อืม
อ๋อ บ้านสวยมากเลย เข้าไปเป็นโรงรถ ซ้ายมือขึ้นไปก็เป็นโถงกว้างๆหนึ่งห้อง แล้วก็มีสามห้องนอน แล้วเราก็เดินไปหลังบ้าน เพราะเรารู้สึกว่าหลังบ้านอ่ะ มัน มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม
แต่มัน มัน มันอาจจะน่ากลัวเพราะบ้านรกหรือเปล่า เราก็คิดในใจนะ พอลงไปเท่านั้นแหละ
อืม
หันไปทางซ้ายเราเจอกอกล้วย ซึ่งแบบมันเป็นกล้วยที่ใหญ่มากอ่ะ
อา
มีประมาณสิบต้นอยู่ในกอเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ด้วยความที่เจ้าของบ้านอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากตัดเนาะ เขาก็แค่อยากให้เราตกแต่งอ่ะ เราก็เลยบอกว่าโอเคโอเค ไม่ตัดก็ได้ ไม่ตัดก็ได้ สรุปคือไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เราต้องใช้ที่นี่
อืม
อืม
เราก็ปฏิบัติการเลยให้ทุกคนมารื้อมาอะไรเรียบร้อยก็ตัดแต่งตัดแต่งกล้วยกอเนี้ย เขาก็ไม่ตัดเลยนะ เขาแค่เอาใบแห้งๆออกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยทุกคนก็อยู่กันจนดึกแล้ว หญิงก็ออกไปหลังบ้าน แล้วก็แบบล้างถ้วยล้างชามล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หันไป คือเห็นแล้วว่ามันมีใครอยู่ในกอกล้วย แต่กอกล้วยอ่ะ มันขึ้นแบบถี่มากเลยพี่เจนพี่แนนมันไม่มี
ค่ะ
อืม
ใครเข้าไปได้อ่ะ
อืม
อืม
เราก็มองในบ้านก็ไม่น่าใช่พี่ๆทีมงานนะ พอเดินไปสักพักนึง เราเห็นแล้วว่าเป็น เป็นผู้หญิงคนนึงหันหลังให้เราอยู่
อืม
อืม
เราก็เดินเข้าไป พอเริ่มเดินใกล้มันไม่ใช่แล้ว กล้วยสองต้นเนี่ยมันอยู่ติดกันเลย มันไม่มีใครเข้าไปได้แน่ๆ
อืม
เพราะกอนั้นมันสิบกว่าต้นอ่ะ พอเรา
อืม
อืม
เดินเข้าไปใกล้อีก เรารู้แล้วว่าไม่ใช่คน เพราะว่าตัวเขามันเปียกๆอ่ะ แล้วก็ใส่ชุดเหมือนชุดคุณแม่ ชุดกระโปรงคุณแม่อยู่บ้าน นึกออกไหมคะ ที่ชอบเป็นลาย
อ้อ
อืมๆ
ดอกไม้สีๆอย่างเงี้ย
ๆอาๆ
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วผมก็ยาว เขาก็ไม่หันมามองเราหันหลัง เราก็เลยถามว่าเป็นเจ้าที่หรอ เขาก็ไม่ตอบ
อืม
เราก็บอกว่าถ้าอยู่กันน่ะอยู่กันดีๆนะอย่ามาหลอกกันนะ
อืม
แล้วเขาก็ร้องไห้เขาก็ เราก็แบบเอ้ยร้องไห้ทำไมเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนาะเราก็เราก็พูดกับเขาดีๆบอกว่าร้องไห้ทำไมมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะแล้วเสร็จแล้วเขาก็
อืม
หันหน้าแบบฟึบอย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ย
ทำไมอะ
คือตกใจมากเพราะว่าคือ ตาเขามันหลุดออกมาข้าง
อุ๊ย
โอ๊ย
นึง แล้วตัวเขาก็เปียกไปหมดเลยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเขาโดนใครทุบมาเรา
เออ เออ
อืม
ก็เราก็กรี๊ดลั่นเลยทุกคนก็วิ่งออกมาบอกอิ๋มเป็นไรหรือเปล่าบอกไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรแต่ว่าเรากลัวทุกคนกลัวไงเราก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลยไม่พูดอะไรแล้วพี่ๆก็พาเราขึ้นมาเราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่พูดเรื่องนี้กับใครแต่ทุกคนน่ะพอจะเดาได้ว่าเราน่าจะโดนผีหลอก
อืม อืม
อืม
เพราะว่ามัน มันหน้าเราซีดมากอะค่ะแล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนเห็นผีไงเขาก็กลัวด้วยเนาะ
อืม
อืม
เราก็ไม่พูดอะไรเพราะว่าตอนนั้นมันประมาณสักตีหนึ่งแล้วพี่มันมันไม่มีใครกล้าพูดอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ต่างคนต่างกลับบ้านต่างคนต่างไปเช้าวันรุ่งขึ้นอิ๋มก็ได้ยินเสียงแล้วอากงบอกว่า อาล่างอาล่างเอามีดดาบอากงอ่ะใส่รถไว้หน่อยนะ
เออ
อืม
อ่ามันจะเป็นมีดเป็นดาบยาวๆประมาณสักแปดสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าอิ๋มเดาๆนะ ก็วางไว้ในรถไม่ได้คิดอะไรก็วางไว้ในรถก็คิดว่าเออสงสัยเมื่อคืนโดนหลอกเยอะมั้งเขาคงกังวลน่ะว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็
อืม
อืม
พอไปถึงปุ๊บเราก็คุยกันกับพี่ๆบอกว่าเออเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราทำบุญออฟฟิศกันดีกว่าไหมพี่เผื่ออะไรที่แบบไม่ดีมันจะได้ออกไปเนาะเพราะเราก็ทำความสะอาดทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาก็ตกลงกันไปผ่านไปอาทิตย์นึงก็ทำบุญกันพี่
อืม
แล้วอยู่มา ทุกคนเขาก็ล้อมสายสิญจน์หมดใช่ไหมเพราะเวลาเราทำบุญบ้านเราต้องล้อมสายสิญจน์ตามรั้วใช่ไหม
ครับ
อืม
เราก็ไม่คิดอะไร คืนนั้นเลย มันร้องไห้ได้ยินเสียงเหมือนกันกลางโต๊ะประชุมเลยนั่งกันอยู่สิบกว่าคนได้ยินเสียงพร้อมกันเลย แล้วมันเป็นเสียงที่มาจากทงกอกล้วยเลยแล้วทุกคนก็หันหน้ามองกันเลยแล้วคือจะมาทุกตีหนึ่งไม่รู้ทำไม
อืม อืม
เราก็บอกคือทุกคนได้ยินเหมือนกันละได้ยินไหมก็พยักหน้าทุกคนได้ยินเหมือนกันเราก็แบบ
อืม
โอเคงั้นต่างคนต่างกลับก่อนละกันวันนี้คงคงอยู่ไม่ได้อะ
อืม
วันนี้อยู่ไม่ได้ละทุกคนก็เริ่มจิตตกแล้วแบบเฮ้ยนี่ล้อมสายสิญจน์แล้วนะ
อืม
ทำบุญแล้วนะ
อืม
คือหลวงพ่อมาหมดวันแล้วนะ ทุกคนก็เริ่มแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็มารวมตัวกันใหม่ คราวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นเพื่อนของเจ้านายนี่แหละเขาก็มา แล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาก็ร้องไห้พี่อยู่ในห้องประชุมเลยอ่ะเขาก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ไม่หยุดเลยคือทุกคนก็งงว่าเขาเป็นอะไร
อืม
แล้วเขาก็แบบร้องไห้แล้วเขา แล้วอาการแบบนี้เรารู้แล้วว่าว่ามันเป็นผีสิงอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็ถามเลยว่า เป็นใครอยู่ที่ไหนเขาก็ชี้ไปที่กอกล้วย
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วไล่เขาไปทำไม
อืม
ทุกคนก็งงว่าไล่อะไรเราเราไม่ได้ไล่นี่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไล่เขาไล่เขาแล้วเขาก็ชี้ไปที่สายสิญจน์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคือตอนนั้นน่ะทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าวิญญาณที่ดีอ่ะเรารู้กันอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องอยู่ในบ้านได้พี่ต่อให้ล้อมสายสิญจน์เลยแล้วถ้าเป็นเจ้าที่หรือเจ้าบ้านเจ้าเรือนเนี่ยเขาไม่มีการไล่กันอยู่แล้วยิ่งถ้าล้อมสายสิญจน์ทำบุญเขายิ่งได้บุญกับเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าไอ้อีเนี่ยมันมันต้องเป็นวิญญาณไม่ดีแล้ว
ชอบ inner อะ อีเนี่ย
แล้วอิ่มเออจริงต้องเป็นวิญญาณไม่ดีแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วอิ่มก็อิ่มก็เข้าไปแล้วอิ่มก็มองหน้าตอนนั้นเริ่มเป็นเป็นตัวของตัวเองแล้วเพราะรู้แล้วว่ากงอยู่ข้างหลังแล้ว
ครับ
กงก็พูดว่าอยู่ตรงไหนหรอแล้วมันก็เงียบ
อืม
เพราะมันมันน่าจะรู้ว่าแบบเหมือนไม่ใช่เรามันก็เงียบไม่พูดอะไรบอกว่ากงก็ถามว่าจะไปดีๆไหม
อืม
มาเข้าสิงคนนี้ได้ยังไง
อืม
เขาพูดดีๆเลยนะเขาพูดดีๆก็คือพูดเป็นเสียงอีนี้เลยผู้หญิงคนนั้นเขาแบบร้องไห้ร้องไห้ไม่หยุดคือคือพี่คนนี้เขาไม่มีทางที่จะแบบคิดไปเองอ่ะเพราะเขาโคตรจะวิทยาศาสตร์จ๋าเลยพี่เขาก็
อืม
อืม
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ไม่หยุดเลยพอกงพูดอีกคำหนึ่งบอกว่าจะไปดีๆหรือจะให้พาไป
อื
เออ
ม
ยังไง
มันก็กรี๊ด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 เลยกงก็สั่งแล้วสั่งลูกศิษย์อะค่ะที่อยู่ใกล้ๆอะก็คือเป็นเพื่อนกันนี่แหละบอกว่าให้ไปหยิบกระบี่ในในรถมา
อืม
อืม
แล้วกงก็ถามอีกครั้งว่าสรุปจะไม่ไปใช่ไหมมันก็กรี๊ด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 สิ่งที่อากงทำคืออากงไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเลยนะพี่เขาหยิบกระบี่แล้วเดินออกจากบ้านฟันต้นกล้วยแบบฟันทั้งหมดตรงนั้นออกหมดเลยอะ
อืม อ้อ
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็สลบไปเลยอะ
อ้อ
เออ
คือเราก็แบบเฮ้ยคือด้วยกำลังเราอะมันไม่มีทางฟันได้แน่พี่ใครเคยฟันต้นกล้วยจะต้องรู้มันไม่มีทางแล้วแบบดาบอันเนี้ยมันเป็นดาบไหว้เจ้าอะมันไม่ใช่ดาบที่ลับคมมา
ค่ะ
อา มันไม่คม มัน มันเหมือนเอาเหล็กไป่ฟาดอะ
ใช ใช่ใช่แต่กงฟันแบบชึบคือขาดเลยอ่ะ
อืม ๆ
ว้าย
ค่ะ
ขาดแบบขาดขาดอ่ะ
รอยตัดเลยเหรอ?
แล้วผู้ใช่
อื้อฮือ
คือลูกศิษย์ตอนนั้นพี่ๆทุกคนคือช็อกหมดเลยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบผู้หญิงคนนั้นก็หายปะก็หายอ่ะพี่คนนั้นก็หายไม่กรีดไม่เป็นอะไรกงก็เดินกลับเข้ามาไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไรคืออะไรเขาก็เลยอธิบายให้เราฟังว่าวิญญาณดวงเนี้ยเขาอาศัยพลังงานจากกอกล้วยนี้
อืม อืม อืม
อืม
ถ้าเราตัด ตัดต้นพลังงานนะคะ
อืม
วิญญาณดวงนี้ก็จะอยู่ไม่ได้เขาก็จะต้องออกไป
อืม
แต่ถ้าเมื่อกี้เขาคุยกับกงดีๆอ่ะ อากงก็จะให้เขาไปแบบดีๆพาไป
ค่ะ
อืม
แต่เขาทำร้ายคนของเรา
เออ
เขาทำให้พี่คนนี้กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ยกงบอกว่ามันทำแบบนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นวิญญาณที่ไม่โอเค
อืม
อืม
งั้นเราก็ไม่ต้องเอามันไว้
โอ้โฮ
แล้วเขาก็เลยตัดต้นต่อเลย
ค่ะ
แล้วเขาไปไหนอะ หรือไปเลย
ไม่อะค่ะ ไปเลยพวกนี้มันจะอยู่ไม่ได้พี่มันจะถูกดีดออกไปนอกบ้านแล้วเขาก็ให้คนของเขาเอาไปเลยอ่ะ
อ
อื
อื
ม
ม
ม
ๆ แล้ว
ก็เอาไปเอาไปอยู่อีกภพนึงเถอะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายคุณอิ๋มทราบไหมคะว่าวิญญาณเนี้ยเขาเกิดเหตุอะไรขึ้นคะ เขาถึงต้องมาติดอยู่ตรงนี้
เขาเป็นวิญญาณที่ประสบอุบัติเหตุรถชนซอยวังหินเลยค่ะ
อืม
ช่วงไหนอะ
โอ้โฮ ก็ชนกันวังหิน
อืมไม่ได้ถ้าบอกปุ๊บพี่แนนอ๋ออย่างนี้เลย
อ๋อ โอเคๆ ๆ ๆ ๆ
ไงเธอเป็นไอ้นี่เหรอ?
หนูเป็นชาววังหินไง หนูเป็นชาวลาดปลาเค้า
อ๋อเหรอ วังหินนิวส์ใช่ไหม
อืม
เธออยู่ในแก๊งวังหินนิวส์ใช่ไหม?
ใช่ เพราะว่ามันซอยเนี้ยมันเข้าจากถนนใหญ่ไม่เยอะเลยพี่แนนเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่เยอะเลยแล้วมันเป็นซอยที่กว้างที่สุดตรงนั้นคือถ้าใครผ่านเส้นนี้จะต้องรู้ว่าซอยกว้างมีอยู่แค่ไม่กี่ซอย
เออ โอเค อืม
อื
แล้วผู้หญิง
อืม
ม
คนนี้ก็ไม่มีที่ไปแล้วบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านร้าง
อ๋อ
ก็คือไม่มีคนอยู่อ่ะเขาก็เลยมาสิงตรงนี้แ
อา
เออ
ล้วพอเขา ตัดแล้วเขาก็ส่งไปเลยไม่ให้อยู่
ๆ ค่ะ
โอ
อืม สัม้ภเวสีนิสัยไม่ดี
นี่ค่ะ คือไม่ได้เลยแล้ว
แล้ว
ถ้าบ้านไหนมีกอกล้วยนะคะคืออย่าพยายามให้เขาขึ้นรกขนาดนี้เต็มที่เนี่ยห้าต้นหกต้นพอใน
อืม อืม
อืม
กรณีที่เป็นกอนะคะแต่ถ้าคุณจะทำเป็นไร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ
อืม
แล้วถ้ามันเป็นไร่เนี่ยชาวไร่อะค่ะเขาก็จะต้องดูแลให้มันสวยงามให้มันเป็นให้มันเป็นไร่สวยๆอยู่แล้วถูกไหมคะแต่
อืมๆ ไม่ได้รก ๆเนาะ
อื
ถูกต้องแต่ถ้าพอเราเอา
ม
อืม
ไปอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็จะปล่อยมันรกไง
ครับ
อืม
เราจะไม่มาดึงหรอกเอาใบแห้งเอาใบอะไรออกเราไม่ดึงหรอกเราก็ปล่อยเขาโตแย่งกันโตแต่ถ้าเป็นชาวสวนเนี่ยเขาจะเว้นให้เขาโต
อืม อืม
เหมือนถ้าต้นนี้มันแซงไปเขาจะเด็ดออกเงี้ยค่ะก็คือ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าคิดจะปลูกกล้วยในพื้นที่ของบ้านแล้วเนี่ยอิ่มว่าควรจะดูแลเขาให้มันโล่งๆโปร่งๆค่ะ
อืม
อืม
ปลูกได้ปลูกได้
แล้วขออนุญาตย้อนกลับไปที่คุณอิ๋มบอกว่าเห็นเขาลักษณะเหมือนเปียก อันนั้นคือเปียกด้วยอะไรคะ
เลือดหรืออะไร หรือช้ำ
เลือดค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เลือดค่ะ
เขาโดนรถชนมาแหละ
อื
อืมใช่ค่ะ
เธอ จังหวะนั้นน่ะ
ม ๆ ๆ ๆ
มาโซกเลยอะ
ค่ะ นะคะย้อนกลับไปอืม
นี่ถามนิดหนึ่งสิคุณอุ๋มอิ๋มเรื่องกอกล้วยอะ ช่วงเนี้ยคนเขาสายแคมปิงกันเยอะมาก เขาก็ชอบไปแบบตั้งคงตั้งแคมป์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นป่าเขาลำเนาไพรที่เจอกอกล้วยแบบเป็นดง ๆ อย่างเงี้ย เราควรหลีกเลี่ยงไหม หรือเราสามารถ
อย่าไปตอย่าอย่าไปกลางตรงนั้นค่ะ
อ๋อ
อย่าอย่าไปกลางตรงนั้นค่ะถอยมาดีกว่าเอาที่แบบ
เออ
อืม
เป็นลานโล่งๆอย่างนี้ดีกว่าค่ะอย่า อะไรที่แบบมันหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเถอะเพราะว่าเวลาที่เราไปกางเต็นท์อิ่มก็เป็นสายกางเต็นท์เหมือนกันเนาะ
อืม
เออ
อืม
เราต้องก้มต้องยืนต้องก้มต้องยืนตลอดเวลาถูกไหมพี่ไหนจะ
ใช่
อืม
ตอกหมุดตอกสมอบกนู่นนี่นั่นมันต้องก้มต้องเงยตลอดแล้วจังหวะที่พวกนี้เขาจะจะมาเป็นเพื่อนเราเนี่ยมันมันมีหลายจังหวะค่ะอย่า
อืม
อ๋อ
เลยอย่าเลย
อืม
เว้นเลยดีกว่า
อะ
หรือถ้าแบบว่า
อืม
คิดดูนะว่าทั้งลานใหญ่มากอ่ะไม่มีคนไปตรงนั้นเลยไม่มีใครไปกางตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม
เราต้องตะหงิดแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยมีสามสิบเต็นท์กางอยู่แล้วทำไมตรงนั้นว่างถึงไม่มีใครไปกาง
เออ ที่ของเราหรือเปล่า
เออไม่ใช่ว่าเราโชคดี
ถูกสร้างมา
เออ
หรืออะไรนะเออ
เพื่อเราหรือเปล่า
ไม่ไม่
เอ๊ะอึงนิดนึง
วิวดี ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้คือเขาเขารอแล้วคือต้องรู้กันน่ะ
เออ
อังคารคลุมโปง